สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจมิตซูบิชิชลบุรีนะคะ วันนี้มาพบกับพี่รัฐเช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับพี่รัฐก่อนเนาะ วันนี้พี่รัฐพามาดูตัวนี้ค่ะมิตซูบิชิแอททราจนะคะ สีเทานั่นเอง ซึ่งเป็นสียอดฮิต เป็นสีที่ขายดีที่สุดเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้คันนี้นะคะพี่รัฐจัดแต่งอุปกรณ์เพิ่มเติมให้ก็คือเป็นชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันให้นะคะ ซึ่งคันที่แล้วพี่รัฐก็พาไปดูมาแล้วนะคะสำหรับคันนั้นจะเป็นล้อแม็กนะคะ ก็คือลายวิว แต่วันนี้ไม่ได้ใส่ล้อแม็กแต่ใส่สเกิร์ตรอบคันให้เนาะงั้นเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดรอบคันกันเลยว่า มีอะไรเพิ่มเติมแล้วมันสวยงามขนาดไหนค่ะ สำหรับด้านข้างนะคะ คันนี้พี่รัฐก็จะโชว์ความสเกิร์ตด้านข้างรอบคันให้เช่นเดิมนะคะล้อแม็กจะมาเป็นล้อแม็กธรรมดาก็คือเป็นล้อกระทะนะคะ ของตัวออโต้เริ่มต้นนั่นเองเนาะ detail ด้านข้างนะคะ คิ้วกันสาดใส่มาให้นะคะ เบ้ามือพี่รัฐใส่มาให้เรียบร้อยนะคะ สวยงามไหมสำหรับสเกิร์ตด้านข้าง มันดูหรูหราแล้วก็ดูให้รถเต็มทรงดูสปอร์ตมากขึ้น เดี๋ยวเราตามมาดูด้านท้ายกันเลยค่ะว่าความเปลี่ยนแปลงเป็นยังไง สำหรับด้านท้ายนะคะ ให้ดูก่อนเลยว่าด้านท้ายสวยขนาดไหนนะคะ พี่รัฐใส่สปอยเลอร์หลังให้นะคะ สเกิร์ตด้านหลังก็เป็นโชว์ท่อคู่มานะคะ ซึ่งดูให้รถมันดูสปอร์ตดูหรูมากขึ้นจริงๆเนาะตอบโจทย์นะคะสำหรับสายซิ่งต่างๆเสาอากาศยังไม่ได้ใส่ให้นะ มันจะดูขาดไปนะคะ บอกแล้วว่าคันนี้สวยนะคะดุไม่ใช่สีไม่ดุเพราะว่าไม่ใช่ไททันนะคะคันนี้สวยหรูนะคะ เรียบสำหรับสาวๆนะคะ บอกเลยว่าเห็นคันนี้แล้วถึงก็ต้องร้องว้าวแน่นอนนะคะ ส่วนเรื่อง detail ของโปรโมชั่นและ โปรแกรมนะคะแคมเปญต่างๆนะคะคันนี้พี่รัฐจัดโปรพิเศษให้แน่นอนสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจแคมเปญสนใจโปรโมชั่นไหนอยากได้ของแถมแบบไหนระบุมานะคะพี่รัฐพร้อมจัดโปรพิเศษให้แน่นอนสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวขอโชว์ detail ประมาณนี้แล้วเดี๋ยววันข้างหน้าพี่รัฐจะพามาดูคันอื่นอีกค่ะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าพี่รัฐก็จะพามาดูคร่าวๆประมาณนี้นะคะสำหรับรถ มิตซูบิชิ แอททราจ ของเรานั่นเองเนาะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ขอทิ้งทวนอีกที สนใจโปรโมชั่นดีๆนะคะ แคมเปญพิเศษติดต่อมาหาพี่รัฐโดยตรงเบอร์โทร 080-4241392 นะคะ สามารถ add ไลน์มาที่เบอร์พี่รัฐได้เลย หรือ inbox มาหาพี่รัฐโดยตรงนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอลาลูกค้าทุกท่านไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ